พรรคของคุณธรรมนัสอ่ะกล้ากล้าทำใช่ไหม
กล้าธรรม
<laughs> ถ้ามองถ้ามองในหลัก marketing นะผมคิดว่า อันเนี้ยลึกๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นความคาดหวังของพวกเพื่อไทยเลย ต้องการจะให้เป็น Fighting brand อะ
อืม
Fighting brand ในพื้นที่ซึ่งไม่ใช่สามจังหวัดภาคใต้ คือสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเขามีประชาชาติอยู่ละเป็น Fighting brand คือเพื่อไทยเนี่ยตั้งแต่ไทยรักไทยจนมาถึงเพื่อไทยสรุปว่าพวกพรรคเครือข่ายทักษิณนะนะ คือถ้าส่งในนามของพรรคตัวเองเนี่ย มันไม่ได้มันไปไม่รอด ประวัติศาสตร์มันมันเห็นมาแล้วคุณเคยได้แค่ คนเดียว ตอนปี สี่แปด
ครับ
ที่พังงาเขตหนึ่งนะแล้วก็ ช่วงสั้นๆนะนั้นอานิสงส์จาก ส่วนหนึ่งอาจอาจจะอานิสงส์จากสึนามินะที่เขาได้นั่นเป็นครั้งเดียวที่เขาได้ในเขตภาคใต้แล้วก็ไม่เคยได้อีกเลยไม่ว่าผลงานจะ
สึนามิ
ขนาดไหน หมายความว่าเขาก็ได้ข้อสรุปแล้วแล้วว่าแบรนด์ของ
คุณทักษิณเนี่ย
เครือข่ายคุณทักษิณเนี่ยมันขายไม่ได้ในในใต้มันถึงนำมาด้วยสามจังหวัดภาคใต้มีพรรคประชาชาติ แล้วตอนนี้พอคุณธรรมนัสเข้าแสดงผลงานได้นี่นะผมคิดว่านี่ยิ่งเป็นความ คาดหวังนะว่าเอ้ย เอาแล้ววะพรรคกล้าทำนี่แหละจะเป็น Fighting brand ที่ไปแย่งชิงในพื้นที่
อืม
ของจังหวัดภาคใต้
พื้นที่ไหนที่